สวัสดีจ้าทุกคน ต่อ <laughs> หาเก็บผักบุ้งเด้อ เออนี่ผักบุ้งนา เอาไปพัดก็แซ่บนะจ๊ะเนาะยอดน้อยๆก็อร่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าเรากินผักบุ้งปลูกแล้วมัน มันบ่แซ่บ แต่ก็อยากปลูกไว้กินนั่นแหละผักบุ้งเป็น อ่าผักที่กินได้ หลายๆอย่างเนาะผัดแกงส้มอันนี้มาเห็นมาดูนาเราเห็นผักบุ้งโอ้ยงามแท้ๆ เก็บก่อนเด้อเอาไปลวกจิ้มแจ่วก็ได้เด้อนี่ ยอดเขาน้อยๆดอกล่ะ แต่ก็แซ่บเด้อเดี๋ยวก่อนหาก่อน มันค่อนข้างหกหกด้วยหญ้าไง ยอดผักบุ้งก็จะสุกอยู่ในหญ้านี่ พอสุกอยู่ในหญ้าแล้วเขาก็ยอดขาวๆตัวละงาม ตาถอยหลังเด้อตากล้องถอยหลังเด้อบอกตากล้องถอยหลัง เขาก็จะลงไปหาเขาเนี่ย ลงไปแล้วแหละ เดี๋ยววันหลังค่อย หาผักบุ้งปานหายอด อีหยังบุ อันนี้คะน้าใหม่เด้อจ้าดันแล้วก็ ยาเริ่มขึ้นโลกๆเลย ผักบุ้งหลายหลายดูที่นี่ โอ้ยแม่ล่วงไงท้องอือฮึ อืม ลื่นเมีย ลงไปในเขาแล้วผักบุ้งก็ได้ อืม ยอด งามงามจะเอาไปลวกจิ้มแจ่ว โอ้จะอากอากทำไม อากอากทุกเช้าเลย เสียงกา <laughs> กินหลายๆเด้อผักบุ้งนั่นใครสายตาไม่ดีนะ <laughs> บำรุงสายตาเพราะว่าเด้ เว้ย ทำให้ตาหวานบ่ มันสิทันบ่ล่ะทุกคนปานนี้แล้ว <laughs> จะบำรุงทันบ่ล่ะ กินปลาบำรุงสมองกินผักบุ้งบำรุงสายตาเพราะว่า ทำให้ตาหวานเพราะว่าดิ แม่นบ่ล่ะฮึ เก็บหลายๆก่อนเด้อซั่นน่ะ บำรุงสายตาก็ได้ หลายพอยัง <laughs> ยอดน้อยๆนะทุกคน แต่กินแซ่บดินี่ กินกับส้มตำนี่แหละขนาดนี้แหละกำลังกินเลย ไม่ต้องยอดใหญ่เนาะ น้อยๆสองสองยอดคำหนึ่งอะ ผัดก็แซ่บนะจ๊ะผักบุ้งนาเรา อันนี้ผักบุ้งเกิดเองเวลาผักบุ้งเกิดเองไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนาะ ไม่เห็นมีแมงไม่เห็นมีอะไรลงเลยเพี้ยก็ไม่มีแมงก็ไม่มี แกนก็ไม่แกน มีฝนบ้างไม่มีฝนบ้างฝนตกใส่ที่หนึ่งก็งามงาม ยอดขาวจั๊วะแต่วันนี้ไม่ขาวเพราะว่า ฝนแรงนานโพดเนาะ ฝนเขาลงไปในเขาพุ่นเด้ ไม่ลงตามดอก เก็บเอาบนนี้ก็พอหลายโพด ทุกคน ได้แล้วนะจ๊ะผักบุ้งฉัน ได้กับข้าวแล้วเด้อวันนี้ ลวกผักบุ้งจินจะแจ่ว จะไปแจ่วปลาทู นี่ สวยๆเด้อจ้ะ เก็บไป มันตรงหลายๆไหมเนาะ เป็น หนาของเขาเลยไหม เช้าหนึ่งก็ไม่มีอะไรหรอกเลาะเลาะเลาะดูแต่น้ำดูแต่เขา เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะไม่มาแล้ว <laughs> ฝนไม่ตกถ้าฝนตกนะถึงจะมาอีกทีหนึ่งเนาะ ฝนไม่ตกมาก็เห็นแต่ความ แห้งแล้งดินแห้งแต่ขลืบนี่แหละ ดูดินี่ ดินแห้งแตกละแห้งเนี่ย ฝนมาถึงจะชุ่มฉ่ำโอ้ยสดชื่นเนี่ยเดิน สบายใจเลย ตอนนี้ก็ รอฝนอย่างเดียวนะจ๊ะ น้องฝนเอ๋ยตกได้ละมั้ง โอ้ย ยอดผักบุ้งเรา เก็บแป๊บเดียวทุกคนได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อพูนะลงไปหาหอดเขาเมีย ลงไปทำไม ขึ้นมา เลาะกับผักบุ้ง <laughs> อุ้ย โอ้ หัวทิ่มหัวซัก นี่ หากินไปแล้วทุกคนเนาะ ช่วงไถนาวันเขาก็เก็บหอยตัว พอ ก่อนนาไถนาก็ขุดปูอืม ช่วงนี้ก็เก็บผักบุ้งนา ไปเห็นไหม สลับสับเปลี่ยนก็ผักบุ้งที่เราปลูกเนาะผักบุ้งปะยาไปแอบหยอดขึ้นอีกแล้วเด้ <laughs> แอบหยอดอยู่เรื่อยเลย แอบหยอดก็ หน้าฝนนี่แหละ ขึ้นอีกแล้วอันนี้ก็มาเก็บผักบุ้งนารอก่อน นะจ๊ะ อืม ผักบุ้งนาปลอดสาร เกิดเองธรรมชาติ คือหมดแล้ว ย้อนกลับหลังคืนบ่ คือเดินมาถึงนี่คือหายไปแล้วผักบุ้งเก็บแล้วอันนี้ก็ได้ มันก็สุกอยู่ในนี่แหละทุกคนแต่ว่าตาไม่เห็นเองอะไร ตาไม่ดี <laughs> แก่แล้วตาไม่ดีอย่างนี้แหละว้ายอุ้ยทำไมรุด อุ้ย รุดออกจากมือหมดเลย <laughs> กำยังไงนี่ โอ้ยเนาะ อุ๊ย จะกำยังไงดอกเนาะ รุดใหม่รุดมือไปหมด อือฮึ อืม อันนี้ก็ อายานี่ก็ ยาวจักหน่อยก่อนเถอะรีบยาวเหอะยา ตัดให้งัวไม่ใช่แล้วดอก <laughs> ไว้ตัดให้งัว มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละเนาะ ไว้ตัดให้วัวนะจ๊ะหญ้าเรา เลาะอีกก่อนเด้อทุกคนเด้อ ได้แล้วแหละกำหนึ่งนะ เขาจะเข่าลงไปนั่นทำไมไม่รู้ นี่ยอดไม่ใหญ่ดอกทุกคนไม่อยากโชว์ดอก ไข่ผักบุ้งแกนนั่นแหละ แต่ก็กินได้นะ จะไปพัดก็พัดจะเอาไป ทำอะไรก็ได้เด้อนี่แกงส้มก็ได้เด้อนะอุ้ยเคยแกงส้มผักบุ้งอันเนี้ย แซ่บ อืมผักบุ้งนาเฮาน่ะ แกงส้มแซ่บๆตัวล่ะ ไปถึงไหนอีกล่ะบัดทีนี้ เดี๋ยวถอยหลังอีกก่อนเด้อเดินลุยมา มองไม่เห็น บัดมองย้อนกลับไปอ้าว เดินมาคือบ่เก็บ ก็ย้อนบ่เห็นนี่แหละเนาะตาบ่ดีนี่เฒ่าแล้วเด้ จะเอาไปบำรุงสายตาจักหน่อย <laughs> นี่นะ ปานยอดหญ้าเพิ่นเด้เพิ่นสุกอยู่ในยอดหญ้าคือกันแท้ๆ <laughs> อืม แน่ ลงเข้าไปในเขาพร้อม ผักบุ้งจ้าผักบุ้ง ได้แล้วพอแล้วแค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าไปแล้วจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย อีกสักสองสามยอดก่อนเด้อทุกคน เขาจะลงไปในเขาแล้วเดี๋ยวนี้ ขึ้นมาจ้ะขึ้นมา